สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็จะมาอัปเดตหลังบ้านกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน นี่ฮะก็จะมีเพิ่มเข้ามา นี่เลยครับ มะปริงเริ่มออกลูกแล้ว เริ่มออกลูกแล้วนะครับมะปริง ก็มีนี่ครับหอยขมนะครับ ก็ยังเลี้ยงอยู่เหมือนเดิม ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะพวกหอยขมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีเพิ่มเข้ามาก็ตัวนี้นะครับ นี่ ทางแม่บ้านเขามาฝาก ให้รดน้ำนะครับตัวก็ที่ผ่านๆมาก็ตายไปหลายต้นละนี่ฮะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็เลี้ยงหอยขมนะเป็นธรรมชาติมันก็มีออกลูกนะครับนี่ฮะก็ยังอยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เรามาดูพระเอกกันเลยนะครับ นี่ฮะทุเรียนหมอนทองนะครับ ใบก็ร่วงไปเยอะหลังจากที่ผมยกโคนต้นขึ้นมานะครับ ก่อนนั้นก็ปลูกลงไปลึก รากก็ฝังลงในดินนี่ที่ผมยกขึ้นมา นี่ก็จะเห็นรากนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรากฝอยเพื่อที่จะให้มันหายใจสูดอากาศออกซิเจนบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโต ส่วนใบที่ร่วงก็ร่วงไปเยอะมากเลยนะครับ ก็คิดว่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะตายซะละใบก็เหลือไม่กี่ใบนะครับ แต่ว่าผลที่ได้ที่ว่ายกต้นมันขึ้นมาก็คือตัวนี้เลยครับนี่ เริ่มแทงยอดแล้วนะครับ แทงยอดออกมาแล้วนะครับ เยอะ นี่ฮะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ฮะจะเริ่มแทงยอดออกมาเห็นไหมสองยอดนะครับ ข้างล่างกับข้างบนนะฮะก็แสดงว่ารากมันเริ่มเดินดีนะครับ มันยอดมันก็จะเลยออกมา ก็มีใช้ก็พวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยเคมีก็ยังนะครับ ก็หน้าหนาวนะนี่ก็ใช้ใบไม้อะไรช่วยคุมรากมันหน่อยนะครับ น้ำก็ให้ 2-3 วันให้ทีนึงนะครับ กลัวรากมันจะเน่านะครับ นี่ฮะเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าห่างหายไปนาน อันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกที่ทำการหมักไว้ นะครับ คุณก็เป็นหอยขม นี่ก็บรรยากาศหลังบ้านนะครับ แดดอ่อนๆตอนเช้านี้ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ มีอะไรก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ การเลือกตั้ง ก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ เพื่ออนาคตของประเทศนะฮะ ก็ช่วยไปลงคะแนนเลือกตั้งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ